ก่อนจะทำการซื้อขาย เราต้องทราบก่อนว่าราคาซื้อขายมีกี่ประเภทกัน สวัสดีค่ะโค้ชณกัณฑ์ CEO อสังหานะคะ วันนี้จะมานะคะแบ่งปันเทคนิคเกี่ยวกับราคาซื้อขาย เราทราบไหมคะว่า ราคาซื้อขายหรือราคาในการโอนมีกี่ประเภทกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ต้องบอกเลยว่าราคาซื้อขายที่จะทำให้เราได้รู้จักคือแบบรู้จักกันหลากหลายเลยนะจะมีประมาณ 4 ประเภท 4 ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกเราจะเรียกว่า ราคาจะซื้อจะขาย เคยได้ยินคำนี้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อ หรือเป็นผู้ขาย หรือแม้กระทั่งนายหน้าเองคำนี้เราจะได้ยินบ่อยค่ะคำว่า ราคาจะซื้อจะขายนะคะ ราคาจะซื้อจะขายคือราคาที่ เจ้าของ และผู้ซื้อ นะคะเจ้าของทรัพย์กับผู้ซื้อทำการตกลงจะซื้อจะขายกันนะคะ เป็นราคาตามจริงนะคะสมมุติว่า บ้านหลังนี้ราคา 9 ล้านนะคะแต่เราตกลงคุยกันแล้วมีการต่อรองนะคะ ทั้งหมดแล้ว ตกลงราคากันอยู่ที่ราคา8ล้าน5นั่นแปลว่า ราคาจะซื้อจะขายจริง ๆ อยู่ที่เท่าไหร่คะ8ล้าน5นั่นเองถูกต้องเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือราคาจะซื้อจะขายตามจริงที่เราตกลงกันนะคะสำหรับนายหน้า อันนี้นายหน้าก็ได้เข้าใจเพิ่มเติมด้วยเนาะนะคะ และที่ราคาที่ 2 ราคาประเมินธนาคาร ราคาประเมินธนาคารกับราคาจะซื้อจะขาย ไม่เหมือนกันนะคะ ราคาประเมินธนาคารเนี่ยก็คือราคาที่ ต่อเมื่อที่ลูกค้าค่ะ เกิดการทำสินเชื่อหรือการกู้ยืมเงินจากธนาคาร ทางธนาคารค่ะ จะส่งฝ่ายประเมินมาประเมินเขาเรียกว่ามาประเมินทรัพย์นะคะ ก็คือการที่มาประเมินทรัพย์สินชิ้นนี้ค่ะ ว่าราคาประเมินธนาคารได้อยู่ที่เท่าไหร่ จะมากจะน้อยก็อยู่ที่ทรัพย์สินชิ้นนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนที่เราจะกู้นะ ก็จะอยู่ที่ จำนวนทรัพย์สินนั้นว่าธนาคารประเมินให้เท่าไหร่ เพียงพอกับ ราคาจะซื้อจะขายเราไหม อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ธนาคารนะคะ ว่าธนาคารนะคะจะเอาอนุมัติวงเงินนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ทาวน์เฮาส์หลังนี้คอนโด ห้องนี้ได้เท่าไหร่ อันนี้คือราคาประเมินธนาคารอีกอย่างที่ 2 แล้ว ส่วนราคาอย่างที่ 3 นะคะก็คือ ราคาในสัญญาจะซื้อจะขายนะราคาในสัญญาจะซื้อจะขายนี่คือ จะเป็นราคาเท่ากับราคาจะซื้อจะขายที่เราต่อรองตกลงกันแล้วก็ได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างไปว่า ทางเจ้าของทรัพย์ใช่ไหมคะตั้งมาอยู่ที่ราคา9ล้านแล้วลูกค้าค่ะหรือว่าเราเป็นผู้ซื้อเองไปต่อรองราคาเหลืออยู่ที่ 8.5 ล้านนะคะในราคาสัญญาจะซื้อในราคาสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยค่ะเราสามารถเขียนเท่ากับ หรือมากกว่าได้ในกรณีนะคะต้องบอกว่าในกรณีเราไปยื่นสินเชื่อกับธนาคารเพื่อให้ทางธนาคารค่ะได้ประเมินบ้านเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าก็อยากได้การประเมินแล้วก็ สินเชื่อที่ครอบคลุมบ้านอยากจะให้เกิดการใช้จ่ายในการที่ ควักส่วนต่างแล้วกันต้องพูดภาษานี้ใช่ไหมคะส่วนต่างน้อยลงนะคะเราก็สามารถนะคะเขียนในราคาใบสัญญาจะซื้อจะขายอะค่ะให้กับทางธนาคารที่ราคา9ล้านได้เพื่อที่ให้เขามาประเมินเนาะบวกกับเครดิตลูกค้าด้วยแล้วก็ทรัพย์สินด้วยหรือบ้านหลังนั้นที่เข้าไปประเมินด้วยนะคะก็ เพื่อ ให้ทางเจ้าหน้าที่สินเชื่อรู้ว่าเราซื้อขายเท่าไหร่นะคะซื้อขายเท่าไหร่เนาะบางทีอาจจะได้ไม่เต็ม 100% 80 90% นะคะก็อาจจะมาครอบคลุมกับราคาซื้อขายจริงๆที่ 8.5 ล้านของเราอันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆแล้วกันนะคะอ่ะส่วนอย่างที่4นะคะคือเขาเรียกว่าราคาประเมินกรมที่ดินนะคะอันนี้นายหน้าควรรู้มากๆเลยนะคะเพราะเราสามารถเช็คราคาคร่าวๆให้กับลูกค้าแล้วก็ผู้จะขายได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาจากกรมธนารักษ์แล้วก็คำนวณค่าโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆณวันที่กรมที่ดินนะคะว่าทางฝ่ายผู้ซื้อฝ่ายผู้ขายนะคะต้องเสียค่าธรรมเนียมค่าอากรเท่าไหร่บ้างส่วนราคาในกรมที่ดินต้องบอกเลยค่ะว่าก็ทุกๆราคาจะไม่เท่ากันเลยนะคะราคากรมที่ดินคือราคาประเมินที่ดินถ้ามีสิ่งปลูกสร้างก็จะเป็นราคาประเมินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเพื่อคำนวณเป็นภาษีในการที่เราไปโอนนะคะแต่สำหรับลูกค้าบางท่านที่ทำการจัดทำสินเชื่อ ก็จะมีอีกหนึ่งภาษีที่เพิ่มขึ้นมาคือภาษีจดจำนองนะคะอันนี้ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นกับธนาคารได้เพราะบางธนาคารฟรีนะคะทั้ง4ราคานี้นะคะนักการอยากให้ทุกคนนะคะเก็บเป็นความรู้นะคะเพราะมันเป็นคำพูดที่เราอาจจะเคยได้ยินแต่เราอาจจะยังแยกแยะไม่ออกว่ามันคืออะไรบ้างนะคะก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ดูจบแล้วกดหัวใจหรือคอมเมนต์เป็นรูปหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ